ดูได้หมด ตัดครับผม
ตรงนั้นนี่
บ้านนี้อันบ้านนี้ไปยังคะเปิดยัง
ไปละไปละ
อ่ะโอเค อิ่มแล้วง่วงแล้วนะ
พอให้บอก พี่ระวัง
เออไม่เป็นไรมันเป็นยาง ไม่ใช่สายเหล็ก
นี่แหละยางนี่แหละโดนตาเลย
เออแต่มันแหลมแม่ อุ้ย เอาไปอย่างรวดเร็ว
หวังตานะพี่
4 5ส่วนแม่บ้านป้ายเชอรี่ค่ะน้องลงตู้สดเลยค่ะพี่ขา
นี่ฮะ ทำไมยายไอ้บานแดงทำไมอยู่คนละข้างเลยอะพี่
น่าโทรใส่บ้านแดงไก่ไปเอาบ้านแดงเข้ามาใกล้ๆพี่ทำไมลีนินมัน
เฮ้
แหลมมาเต็มเลยวะโถจะเล่นลีนินเปล่า
เนี่ยลินินโอ้
จะไปเรื่อยๆลีนินเยอะจัง
นี่ลินินลินินนี่นี่ลินิน
ลีนินม่วง
นี่ลินิน
นี่
เก็บเลยไหมอ่ะ <laughs> โอ้นี่
เดี๋ยว ลูกค้ายังไม่ F เลย พี่4 5ส่วนตัวรีวิว 1,700 นะ
อันนี้ก็ต้อง
ตัวนี้จะเน้นใหญ่นิดนึงนะคะป้ายเขาเขียนใหญ่ป้ายอยู่ไหน
ตายนี่ก็พี่
พี่โต้เราโชว์ป้ายลูกค้ายังคะ
ยังค่ะ
เอ้าแม่ป้ายเชอรี่นะ
โชว์แล้วเมื่อกี้ผมโชว์แล้ว
เขาจะเขียนอย่างนี้ อย่างเงี้ยเขาเขียนเน้นใหญ่แต่เน้นของเขาอ่ะคือยังไงมีไซส์เล็กปนอยู่นะโผล่มาทุกลูกนะคะรีวิวมาโผล่มาทุกลูกเป็นแบบนี้พี่ก้าก็เช่นกันอ่ะพี่โต้งค่ะ
อันนี้ก็ตรงนี่
ขอบใจนะน้อง
นี่
ติดอะไรทีนี้
ส่วนน้อง ลินินเยอะมากอ่ะแล้วก็ปนแบรนด์แม่ไม่ต้องห่วงปนแบรนด์นะ
นี่ลินิน ลินิน เห็นไหมอ่ะลินิน
ผ้าใหม่ใหม่จริงๆเพราะเพิ่งลง
สภาพ
เอาเลย <coughs> ลินิน ลินินดำ ลินินม่วง
ไว้ให้ นี่ไงลายนี่นี่
ลินินลาย
สีเรื่อง
เอาจะเล่นก็เล่นจะมา
นี่สีฟ้า
โถ
ไหวปะเนี่ย
ไหวไหมเนี่ยเรา
ไม่เราเล่นไหวปะเนี่ยเยอะขนาดนี้
เอามาอีกแล้วนี่ก็ลินิน เดี๋ยวลื้อแล้วมันจะลมไหมล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
มาถึงขนาดนี้แล้ว
ลินิน ปกติหนูจะใช้แบบเนี้ยกับเอวยืดแต่บังเอิญแหมสีมันแหลมมาเหลือเกิน เดี๋ยว
อุ้ยหอมมากเลย
ลินิน
หอมเลย
เล่นแค่มือเดียวเดี๋ยวพอได้ป่าวะ
มาเดี๋ยวซื้อให้
หนักนะเนี่ย
เดี๋ยวหนัก
ไม่ต้องละ
เนี่ย
สายไปแล้วโสภา
อันนี้เป็นกางเกงแล้วนะครับพี่ดารุณีพี่ดารุณี
พี่ดารุณี
F ไหม
กางเกงแล้วจ้ะ
หอมมาก
ไปขายคู่กัน
กางเกง 4-5 ส่วนแม่บ้านนะครับพี่ดารุณี
เอาแล้วทำไมลินินมันเยอะไป นะลูกค้าอันนี้สีอะไร
นานๆเข้ามาที่หนึ่งพี่
ของพี่ดารุณีเมื่อกี้เก็บไปแล้วนะครับเสื้อ
ครีม อ๋อพี่ดารุณีเก็บไปแล้วจ้ะอันนี้อันใหม่แล้วนะ
อันนี้เอาไปขายคู่กันได้นะฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8เอาเนื้อลินินค่ะ8ตัวเป็น4 5ส่วนนะ
โอ้ยสวยมากดูดิลูกค้า
ไม่น่าเลยปวดหลังมาก
ไม่กิ๊บ
อ้าวลินิน8 ตัวแรก
ไม่ผิดหวัง อุ้ยข้างล่างยังเต้นอยู่
ลินินจ้ะตัวรีวิว 1,700 เท่านั้นลูกค้าดูเอวสูงปึ๊ด
นี่เลนิน 100%
คุณแม่ลูกเยอะรับรีวิวค่ะขอบคุณ
เก็บภูสวยๆ
เก็บเลยไหม
ครับ
เก็บอีกแล้วเหรอ
<laughs> เก็บเลยก็ได้นะครับพี่
บางตัวเป็นลินิน 100% บางตัวเป็นลินินปนผสมเรยอนนะ
อันนี้เพิ่งมาลูกค้าครับ
แล้วแต่ลูกค้าเลยตามใจลูกค้านะครับ
แล้วแต่ตามใจลูกค้าทุกอย่างแต่อย่างเงี้ยลินินแข็งๆอย่างเงี้ยชอบ 100% เรื่อย
นี่สีดำเลยนี่นะพี่ดูนะ
แม่มันไม่เขียนอ่ะ
นี่นะลูกค้าเลนินดำสวยมาก
มันไม่เขียนลินินอ่ะแต่เนื้อแบบนี้นะ
ลูกค้าอยากดูเราก็เปิดให้ดูทุกตัวนะ
เนื้อลินินนะคะ
ได้
เนื้อลินินเชอรี่ไม่มาบ่อยเชอรี่นานๆมาที
อยู่ที่ลูกค้าครับผม ลูกค้าให้เก็บก็เก็บลูกค้าให้เปิดก็เปิด
นะคะ เชอรี่นานๆมาทีแต่ว่างานที่เหมือนกับเชอรี่อีกตัวนึงคือกีก้าเนี่ยเอวสูงปื้ดอย่างนี้นะแม่แบบเกือบ
เนี่ย สีอะไรนั่นนะสีอะไรนั่นนะ
แต่โสภาบอกอยากให้เก็บมากกว่า
นี่สี
ไม่ใช่ผมแล้วไม่ใช่
ฟ้ากับม่วงค่ะอันนี้เขียนลินินไหม
เลนินพี่เลนิน
เนี่ยอันนี้เขียนลินิน 100% ค่ะไซส์ M นางเขียนไซส์
แควนซีเลย
M แม่ดู
มาได้แควนซีให้ดู
M ตรงไหน เป็นเอว small ข้างหลังนะคะข้างล่างข้างหน้าตรงนี้เรียบสวยมากอันนี้ลินินลาย
แควน
เท่าไหร่คะ
อันนี้ลินินผสมเรยอนกระสอบละ
1,900
1,900 ตัวรีวิว
ลูกไม้
มีคนรับยัง
1,900ลูกรีวิวเข้าไปแล้ว
บ้านฟ้ารับราคา
อ๋อรับแล้วนะคะ
อะไรคะคุณแม่
จริงไม่ได้ยินอ๋อคุณแม่ลูกสาวใช่ไหม
อันนี้เคียงคำว่าไซใหญ่นะบิ๊กนะฮะ
ลืม ใช่เขาเขียนว่าเน้นใหญ่แต่มีเล็ก
เน้นใหญ่
มีเล็กทุกลูกหนูเปิดมาเยอะละยังไงก็มีเล็กอะ
นี่ไงใส่พอดีก็มี
ยังไงก็มีเดียวไหมคะ
ลงมาเลยเดียว
นี่ไง ว่าแล้วก็มาละนี่ไซส์10บางคนเรียกเล็กนะไซส์10
นี่พี่ นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าเล็ก
เห็นไหมคะ เนี่ย บางคนเรียกเล็กแต่คือกระสอบป้ายเขียนใหญ่ นะคะแต่มีปนเล็กต้องปนแน่นอน
โหดูเอวยังตึงอะครับ
แต่ว่าหนูว่าไม่รู้ว่ามันปนกี่ตัวแต่ปกติอะคือปนอะงานสวยไม่สวยให้ดูที่สีขาวนะคะ ของเก่าจะสีตกใส่กันชัดเจนเนี่ยนี่ไงเห็นไหมเนี่ยเล็กมาละเห็นไหมแม่
ไอ้เนี่ยแปะ เขียนด้วยนะ เขาเอาแล้ว
สวยๆค่ะวงเล็บค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เติมเอง <laughs> สวย
<laughs>
สวยไม่สวยดูที่สีขาว
อ๋อ อย่าเพิ่งเก็บนะลูกค้าเปิดลูกนี้ก่อน
พอละสีขาวเยอะแล้ว
อะไรเนี่ยเอาใจ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่า
เอาใจลูกค้า
เอาใจไม่ทันไอ้ไม่
เอาใจไม่ถูกโสภาหยุด
พูดอะไร
นี่นะคะสวยนะเชอรี่ไม่ได้มาบ่อยนะคะนี่เห็นไหมไซส์เล็กอันนี้ไซส์8ถ้าตีเป็นงานแบบไซส์ก็ประมาณ M เนาะเพราะมีเล็กสุดจะประมาณ6เนี่ยอย่างเงี้ยที่หนูบอกว่าคนไซส์เล็กนี่ไซส์เล็กนะ Exercise Pants ชื่อพี่อะไรนะลืมชื่อ
พี่เอ
พี่เอ นี่ไงเห็นไหม เนี่ยไซส์เล็กอันนี้ของลีค่ะ
เนี่ยสีดำสวยมาก
ลีไซส์8สวย
อีกากับเชอรี่เหมือนกันนะจ๊ะ
ก้างานเชอรี่เหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเขาก็ใจผิดอีก เหมือนกันได้เลย
อันนี้เขาวางมาแบบนี้อีกแล้วค่าลืมไม่ได้ นี่ลินินเหรอ
ไม่มีเชอรี่เล่นกีกาได้ไม่มี
ใช่
กีกาเล่นเชอรี่ได้
อันนี้ของ Ralph Lauren เหรอไม่ใช่
สีดำสวยมากดูเอวก่อน
Made in German
กางเกงไม่บาง
คืออะไรวะ
ชำๆนี่ลินิน
ลินินค่ะลูกค้าจะเล่นอีกไหมอ่ะ เอาอีกไหมลูกค้าให้คัดถูกไหมลูกค้าอยากดูของนี้
นี่ลินิน ใจเย็นเดี๋ยวเขาต้นน้อยใจ
อุ้ย นี่ของทับบลอดค่ะ
เดี๋ยวเขาต้นเขาน้อยใจใจเย็น
เดี๋ยวคัดตอนโสภาดึงอะพี่ไม่กล้าหรือพี่กลัวมันล้ม
นี่สวยมาก
วางแล้วเดี๋ยวฟัง นี่ ดึงตรงนี้ก่อน
ต้น นะกลัวมัน โอ้ยเชอรี่สวยมากใช่ปะ
เชอรี่สวยมาก สีขาวแขวนเห็นไหม พอละหลายตัวละ แขวนให้พี่ดูเนอะจะได้เห็นว่ามีผ้าอะไรบ้าง
อย่าเพิ่งโทรมานะจ๊ะ
นี่ไงไซส์เล็กเห็นไหมล่ะหนูบอกแล้วมันมาทุกข้อสอบนั่นแหละ
ลินิน 100% นี่
เดี๋ยวจะหาว่าแบบโอ๊ยทำไม
ดูลินิน 100% เลย100%
น้องเปิ้ลบอกใหญ่แล้วทำไมมีไซส์เล็กมันมีปน ถือว่าเป็นห่างไปแล้วกันแต่ไม่ใช่ผ้าไม่สวยนะผ้าสวยเนี่ยหนูแขวนไปละ
เฮ้ยทำไมเหมือนกันได้เลยสองตัวนี้
แขวนเหรอแขวนลีนินเหรอ
ใช่
เนี่ยเห็นไหมแต่เขาอาจจะเน้นไซส์ใหญ่เยอะหน่อยถ้าพี่ๆชอบใหญ่นะคะหนูก็แนะนำป้ายนี้
โอ้ย สีเขียวปัด
อะไรลีนินเขียวเหรอก็กระสอบนี้ลีนินสีเต็มเลย ชอบลีนินสีม่วงตัวนั้นมาก สวยเนาะลาย
อุ้ย สีดำก็สวย
ราคาน่ารักด้วยนะคะ1,900
1,900เองครับผม เลย
เดี๋ยวให้โสภาโชว์ลีนินนะพี่นะเดี๋ยวหนูเอา cotton ก่อนเดี๋ยว
ของ ดี
cotton น้อยใจ cotton ก็สวย cotton ข้อดีของเขาเวลารีดเราเรียบเราสวย
อืม
สวย แต่ถ้าพี่ๆชอบแบบสีแป่นๆสีแบบอย่างเงี้ยลูกกวาดเยอะๆไป SC มะพร้าวนะพี่นะลงวันนี้เหมือนกัน ลงวันนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่อยากรีวิวชนกันเนาะ
เปิดกา
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิด SC นะ
ดีคัดไซอันนี้
ใครไม่ทันตัวรีวิวตัวรีวิวของเสื้อสาวอวบพรุ่งนี้หนูเปิดนะคะ อยากเปิดให้พี่ดูล็อตใหม่ ทั้งๆที่เพิ่งเปิดไว้นะแต่ว่าล็อตนั้นหมดแล้ว
อันนี้เลนินป่ะพี่ไม่ใช่
ล็อตนั้นหมดแล้วถ้าพี่แอมดูอยู่นี่โสภา
คอตตอน คอตตอน
พี่แอมเก็บหมดแล้ว ล็อตนี้คือมาใหม่ลงสดที่
หอมมากลูกค้าหอมจัดเลย
มีคนเอารีวิวยัง
เอาไปแล้วไม่ทันแล้ว
อะไรคะเนี่ย
ไปได้มาเราเนี่ยงานไม่ทันเหมือนป่ะ
คุณแม่
อะไรวะ งง
มาตอนน้องโออะ มาแล้ว น้องโอได้เพื่อนแล้ว
ใครได้รีวิว
แม่ แม่ลูกดก
อ๋อใช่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 
แม่ลูกเยอะ
เขาแอบแต่วันแรกอะเว้ย สองตัวแรก
เออสมองเป็นอะไรวะวันนี้
นี่ลินินโอ้โหไม่เยอะจังนะพี่
กินเยอะไปหน่อย อะไรจะเอาอย่างลินินเอาก็เอาเลยเดี๋ยวลูกค้ารอ
พอ มา เยอะ ปั๊บ
พี่จ๋ามันมีแบรนด์นะพี่ไม่ต้องกลัวเฮ้ยตัวนี้น่ารักนี่มีคาโก้
เดี๋ยวนี้ก่อน ปั๊บ ตัวนี้100% อันนี้
นี่ก็คาโก้ไม่รู้พี่ชอบกันแล้วนะ
100%
แต่บางคนชอบนะคะคาปีคาโก้
พี่ เยอะ
บางคนก็เอ้ยพี่ชอบเรียบๆแล้วแต่ มีหลากหลายให้พี่ๆเลือกเอางี้ดีกว่าคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ แขวนทันไหมฉันจะเสร็จแล้วนะเธอ
เดี๋ยวจัด
โหนี่โสภาละกะจะเล่นทีเดียวเราไม่เล่นอีกเลยเหรอถ้าเอาอีกรอบนึงก็ได้
นี่ นี่ลูกค้าดูซีแบบ อันนี้ซีแบบ
หามาข่มรอบแรกนะ
แต่รอบเมื่อกี้สีก็สวยนะอันนี้นี่สีเป็นแผ่นลินินสีเขียวนะคะเนื้อเป็นเนื้อลินินนะบางตัวเป็นลินิน
ใช่ มันเป็น
100% บางตัวเป็นลินินผสมนะคะเดี๋ยวให้โสภานับให้กี่ตัวอ้าวป้าย
นี่ 100% 100% 1 2 3 4 5 6 7
อะไร
8 9 9ตัว
เธอวางอะไรของเธอวะ
เมื่อกี้วางดีๆ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็นับไม่ถูก
นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9
อ้าวเก้าเก้า วันนี้นะ
นับไปนับมาก็9ไหนสีเขียวเมื่อกี้
อ้าวหายข้างหลัง
หายไปไหนวะ
นี่สีเขียวอยู่นี่ มาแม่สีเขียวน้องชอบมาก
สีสดมาก นี่สีนี้ก็สวยพี่
อ่านตัวนี้ลินินผสมเลยอน ลินิน and เลยอนเขาบอกผ้ามันจะพิวๆนิดนึงเนาะ
นี่อันนี้100% พี่
ว่ามีปักข้างล่างด้วย
อันนี้100%
ป้ายอะไรครับเพิ่งมา
ป้ายกีก้านี้เลยไม่ใช่
ไปที่เช
เชอ
ขอโทษ
ลี่
รี่เชอรี่
ป้ายเชอร์ ลาออกแป๊บหนึ่งได้หรอวะ
ไปลืม
ป้ายเชอรี่ค่ะ ป้ายเชอรี่ตัวนี้เน้นใหญ่นะ
ไอพี่แควนด้วย
ตัวนี้เน้นใหญ่นะคะอะไรอ่ะ
50 5%
สติไม่มีแล้ว
นี่100% นะจ้าเลนิน
จะไหวปะเนี่ย
นี่ เขียนว่า 100%
กินอิ่มทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที นะลูกค้าน้องเขาเน้นไซส์ใหญ่นะคะป้ายเขียนใหญ่น้องเน้นไซส์ใหญ่แต่มีไซส์เล็กปนนะคะ45กิโลประมาณ130 140หนูตีคร่าวๆนะ45กิโลจำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้านะคะ มีค่าจัดส่งด้วยนะคะ
นี่
ลูกค้าสามารถมารับได้ด้วยตัวเองนะคะลูกค้าท่านไหนอยากจะส่งหนูอยากให้พี่คำนวณล่วงหน้าเพราะอาทิตย์หน้าขนส่งหยุดเยอะหยุดหลายวัน อย่างน้อยเขาหยุด2วันนะคะแต่หน้าร้านหนูหยุดแค่วันเดียวเดี๋ยวหนูจะทำตารางวันหยุดให้อีกทีหนึ่งนะคะ
เลนิน 55% เนี่ย
พี่ๆจะได้คำนวณวันส่งถูกนะขอเสาร์สักเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวคำนวณให้
คนเล่ย่อน 40%
เพราะบางขนส่งอ่ะคือหยุดยาวไปเลยแม่
อย่างนี้100% ได้ไงเนี่ย
เอามันเขียน 100% ใช่ไหม
ใช่
บางตัวก็เหมือน 100% แต่ผสม แต่เราเอาตามป้ายเขาแจ้ง ชอบสีสันไป SD มะพร้าวแล้วจ้ะชอบสีเยอะๆอ่ะ
อันนี้เลยไม่รู้ไม่เขียนนะแต่เป็นเลนิน
มีเอว32ไหมคะ
ขายยกกระสอบจ้ะ ขายยกกระสอบนะพี่นะ
ขายยกกระสอบครับผม
มีทุกเอวจ้ะเอวหวานก็มี แม่เอวหวานเป็นยังไงไหนทำให้ลูกค้าดูซิเอวหวานอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
นี่เห็นไหมมีเล็กมาหนูบอกแล้วมันมีไซส์เล็กด้วยแต่เขาเขียนไซส์ M นะตัวเนี้ย มันมีเนี่ยหนูเห็นเล็กอยู่ก็2ตัวแล้วนะ ปนทุกลูก
ปลายนี้ลูกค้าได้ไปนี่หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบสวยนะลูกค้าเพิ่งลงเลย พี่ลินินออกไปมั่งเปล่าวะ
เยอะอยู่นะ
น้องเป็น cotton ไม่มียีนนะคะ ลูกค้าถ้างานกระสอบยีนจะแยกออกไปราคาเท่ากันนะคะ กระสอบยีน4-5 ส่วนสาวอวบมีนะคะ
นี่เลนินอีกแล้ว
รุ่นนี้เป็น cotton ไม่มียีนจ้ะ
เลนิน
มีเสื้อสาวอวบอก50ขึ้นไหมคะ
เลนิน
เสื้อสาวอวบสตาร์ทที่อก ประมาณ 38 แต่ถ้าเน้นใหญ่มากหนูแนะนำมีโพลีป้ายส้มนะคะ
เลนิน
เสื้อ cotton ลินินป้ายส้มนะคะ เสื้อสาวอวบรวมผ้าป้ายขาวบาร์โค้ดขอแอดมินดูรีวิวได้
เลนิน
อันนั้นคือใหญ่
เลนิน
แต่ 50 ขึ้นไปหมดเลยไม่มีนะคะ โรงงานตอนนี้เขาทำรวมกันมาแล้ว แต่ก่อนหนูมีนะ
เลนินอีกแล้วจ้ามาแล้ว
แต่ก่อนหนูมีอก 50 บวกทั้งก้อน ตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้วนะคะ
เลนินกำลังเดินทางนะ
เอานี่ลินินปะนี่ นี่ไม่ค่อยมีสติเอาลินินเขียนลินิน
เลนิน55เมื่อกี้ก็เลนินโยนไปแล้วเมื่อกี้โยน
เออช่างมัน
มันไม่ได้เครียดไงเลยก็ไม่
ลูกค้าเยอะ ถ้ามันไม่มีเขียนว่าลินินก็ไม่อยากโชว์
เลนิน เลนิน เนี่ยเลนิน 50% ด้วยนะ
เอาพอก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ไป อุ้ยลูกค้าถือว่าลินินเยอะมากนะ
เอ้ยไม่ใช่คอตตอนนี่หว่า นี่มาแล้วจ้าเลนิน นี่นะจ๊ะ1 2 3 4 5 6 7 7 ตัว
อุ้ยเจอสีแป่นอีกละขอสีแป่นหน่อยลินินลายตัวนี้ผสมเลยอนแน่นอนแบบลายอย่างนี้เนาะ
แล้วก็นี่
เดี๋ยวลินินโอ้ยสีนี้สวยแม่ สีนี้เขียวขี้ม้าเขียวแบบเขียวทหารสวยมากลินินนี่กี่ตัวคะ
สีดำก็สวย 7ตัวฮะ
ลูกค้าบวกเอาเนาะหนูจำไม่ได้
มาแล้ว
จำไม่ได้แล้ว
นี่เลนินเลยอน
ปนแบรนด์อยู่แล้วลูกค้าขาไม่ต้องห่วงนะ
โอ้ยเป็นเลยเลนินนี่
45 กิโลสำหรับ
ไปเลยเป็นชอบ
น้องเชอรี่นะคะ US จ้ะ ถ้าใครชอบเล็กกว่านี้ชอบแบบไซส์เล็กเลยหนูแนะนำงานญี่ปุ่นนะที่สวยมากเหมือนกันนะคะ
นี่ 55%
2,200 4-5 ส่วนลูกค้าขอดูรายการได้ป้ายมีเยอะมาก
50%
4-5 ส่วนป้ายมีเยอะมากค่ะ เห็นไหม
มีพิเศษก็มี200ตัวก็มี
กระสอบพิเศษ200ตัวก็มีค่ะ
ไอดีก็มี
ราคาย่อมเยาจับต้องได้
ไฟฟ้าก็มีนกแก้วก็มี
มีเยอะ
เยอะอุ้ยม่วงสีม่วงอย่างเงี้ย
ใดๆคือเป็นคอตตอนนะลูกค้านะ อุ้ยแม่ดูลินินม่วงเนี่ยอันนี้โชว์ไปยัง
ยัง จะหมดแล้วพี่หมดแล้วจบไปเลย
ลินินใช่ ก็เดี๋ยวโชว์รอบสุดท้ายไปเลยดิ เผื่อลูกค้าเขานับด้วย โชว์คอตตอนไปเลยเนาะพี่จ๋า เบื่อบอกได้นะ
เก็บได้นะ
เผื่ออยากให้เก็บ
ขายยังไงคะ
ขายส่งยกกระสอบตัวนี้สเปนเด็กมาด้วยค่ะ ขายส่งยกกระสอบจากพี่จ๋าเอาลินินไว้ก่อนลืม
ขอให้บอกนะคะ
โสภาจะได้โชว์ลินินไปก่อนเนาะ
นี่
เล่นลินินเฉยแล้ว
ต้น
โชว์ลินินไป3รอบไหมเนาะ3รอบรอบละ99แล้วก็7ปะ
นี่เจ็ด
ถ้าจำไม่ผิดนะหนูว่าหนูน่าจะใช่
อันนี้ ชายสี่ตัว
สุดท้าย4ตัวเอาโชว์ลูกค้าไปเลย
โอ้ไม่มันสี่เหมือนกันวะ
997
ฝาแฝด
997แม่วันที่เท่าไหร่วันที่1เหรอ ดูนะถ้าใครได้นะเปิดสำนัก
นี่สี่ตัวสุดท้ายนะลูกค้า
ไอสี่ตัวสุดท้ายค่ะ
นี่ สีม่วงไป
ถอยไปสิลูกค้าจะไม่เห็น
แฟนสีม่วง มา
พี่จ๋าใครเอาอีกบอกนะคะ4-5ส่วนป้ายเชอรี่ ขอกระดกลิ้นนิดนึงสำหรับวันนี้นะคะน้องพี่ดะเลิศมากเอาเชอรี่ลงสดใหม่วันนี้นะคะลูกค้า 4-5 ส่วนแม่บ้านลินินบานเลยนะน้องเน้นใหญ่นะคะสำหรับป้ายนี้นะคะ ให้น้องๆแยกฝั่งโทนสีให้สวยเลยผ้าใหม่ด้วยเพิ่งลงเลยนะคะราคา 1,900 บาท 45 กิโลขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอขาสั้นกันต่อจ้า